ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิม TheBeer_TH นะครับ แล้วก็อยู่กับช่วง
Welcome to the rice fields, motherfucker!
Meme Guns ตอนที่ 7 นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถ้าใครคลิปนี้ปล่อยผมน่าจะปล่อยโพสต์ เปิดโหวตแล้วนะครับ ก็ใครที่มาเห็นก็อย่าลืมไปโหวตกันได้ถ้า ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ปล่อยเนี่ย มันจะผ่านไปนานแค่ไหนเพราะผมก็ พยายามอัดปล่อยให้ไวที่สุดเนาะนะครับ ก็ วันนี้ก็อยู่กับปืนที่ อันนี้ผมไม่ได้ปืนในโหวตนะผมจะมาทำอยากแบบผมอยากทำละคือปืนวันนี้คือปืนสไนไม้ใน PB นะครับ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ SSG 668มั้งผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ อันนี้ผมน่าจะชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมจำไม่ได้นะ ผมไม่เล่นนานแล้วลืมนะครับ ก็ของแต่งก็ตามนี้นะครับ ก็อย่างแรกก็ใส่นะ บาเรลยาวอันแรกนะครับ กล้องต่อไปก็กล้อง นะ กล้องหน่อยดิกล้องอะไรให้ กล้องก่อนนะ กล้องมันนี้ ขอกล้องแบบ คูณ 9.5 ขอดูเป้าหน่อย กล้องนี้ได้กล้องนี้ได้ กล้องนี้ได้นะครับ แล้วก็ สองคือใส่ไอ้นี้ อันนี้จำได้ว่าด้านท้ายจะมีแง่งๆหน่อย แล้วก็ นะ ใส่แม็กเพราะมันมี10 นัดเนาะแล้วสุดท้ายก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็ อ๋อบาเร็วเอ้ย นี่ก็ใส่ สายปืนเนาะใส่ bipod เนาะก็น่าจะใกล้เคียงสุดแล้วนะครับ ก็ มาเราลองดูกัน เดี๋ยว คือเป็นไงนะครับ ก็ aim ดีกว่าคลิปที่แล้วเยอะนะครับคลิปที่แล้วนี่คือแบบ aim ช้ามาก aim แบบเต่าแล้วก็ซูมลึกด้วยอันนี้ซูมพอได้อยู่ ซูมคูณ 9เอง แต่ยิงแขนยิงขาไม่ตายนะ เอ๊ะระยะนั้นมันยิงนัดเดียวตายเหรอผมขอดูหน่อยท้องนะ ไอ้ท้องนัดเดียวตายเว้ยวัดตะ โอ้ my god เพิ่งรู้นะว่ายิงท้องเทียวตายเดี๋ยวออกมาจูนนะครับ จูนก็ขอ aim dot sight แล้วกันนะครับ แล้วก็ speed เหมือนเดิม นี่ก็ ไป นี่เอา aim สัก-98แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ dot sight นะครับ นี่แม็กมันจูนไม่ได้ท้ายจูนไม่ได้ ก็มีแค่ก็ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันเลยนะครับ โอเค let's go โอ้นี่มันด่านตอน beta นี่หว่า ตอนแรกผมนึกว่าด่านนี้จะไม่มาแล้วแต่มันก็สุดท้ายมันก็มาเนาะ เดี๋ยวดู เอ๊ะ ทำไมมันไม่เปลี่ยนปืนให้ตกใจหมด อัดพอยวะ
Hard point. Hard point compromised. Secure the area. Enemy personnel at the hard point.
ไม่ตายวะเฮ้ย
Locating the next hard point. Get ready.
ไม่เข้าจริงเหรอเพื่อน ฮัลโหลไม่เข้าจริงเหรอ โอ้ my god ปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ
Hard point relocated.
เกินไปนะเพื่อน
Secure the target area.
สงสัยทีมบอร์ดล็อบบี้เขาอะ นี่สาเหตุที่ผมไม่อยากเล่น quick play ใน วาเลสไนผมไม่อยากเล่น quick play เพราะอย่างนี้อะเจอทีมแบบ
Enemy UAV overhead.
สากกะเบือยังเรือรบ ผมแบบไม่อยากผมแล้วผมอยากทำคลิปเกี่ยวกับบอทล็อบบี้นะแต่ผมกลัวดราม่าผมเลยไม่อยากทำเพราะจริงผมพูดจากใจจริงนะผมอยากทำ แต่ไม่ใครอยากรู้หรือเปล่าไม่รู้
Enemy personnel at the hard point.
คือแบบ ผมว่าเกมมันไม่สนุกลงมันความสนุกมันหายไปเยอะเลยอะ
Hard point relocated. Stand by. Hard point compromised.
บัวเนาะเล่นกัน3 คนจัดไป
Updated.
มาสิมาสิผมรออยู่
Enemy UAV active.
คือผมจะกลายเป็นปืนลูกซองปืนพกลูกซองมากกว่าปืน sniper นะ
Hard point compromised. Confirming next hard point. Stand by. Enemies inside the perimeter. Getting hit hard. Hard point compromised. Hostiles launched an SAE.
Take down take down
Enemies inside the perimeter. Hostile UAV in the area. Hard point relocated. Stand by. Enemy personnel at the hard point.
Taking effective fire!
Reloading! On your six! Here. Got one!
ยอมแพ้ ทีมเราสุดยอดมาก
Mission failed. Return to base.
Day 2.
เอ้าสวัสดีเพื่อนมารอตั้งแต่9 โมงโอ้โหเพื่อน เพื่อนรีบจังแหมเราไม่ได้คุยไลน์ใช่ไหมถึง มารอเร็วอย่างนี้ ว่าอยู่มาใครตกรถ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น ใต้ข้างบนมีเลเซอร์
Target eliminated!
Switching mags.
มาเฉยเลย
Enemy personnel at the hard point.
Dropped one.
โอ้ มาจากด้านหลัง เอ๊ะสวัสดีนายนายมาจากไหนพี่หม่ำพี่หม่ำมาจากไหน พี่หม่ำ หม่ำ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  หม่ำอร่อยดี เนื้อหม่ำไม่ใช่ เนื้อหม่ำอะไรวะ
Locating the next hard point. Get
อารมณ์แบบกำลังกินอยู่อะ
Location updated.
ตรงนี้
Stand by. Compromised. Secure the area. Enemy personnel at the hard point.
Hardpoint compromised. Secure the area. Target area updated. Move to the hard point. Hostile chopper gunner incoming.
Nothing for you.
Enemies inside the perimeter. Enemy personnel at the hard point. Enemy UAV overhead.
You
Hard point. Stand by. Hard point compromised.
ไม่ทัน
Target area.
Took him out. Watch your eyes. They tagged me. Good. I got your six.
Hard point compromised.
Hit.
Enemies inside the perimeter.
Using drill charge.
โอ้ อันนี้ไม่เน้นคิวเป็น
Mission is complete. Good work.
นี่ลงปืนก่อน ลงปืนก่อน ลงปืนโชว์ก่อนให้รู้ว่าเจ๋ง คิดได้ไงว่าเล่นลูกซองในด่านนี้คิดได้ไงวะเนี่ย
Day 3.
แล้วก็ด่านเดิมอีกแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเว็บแปดด้วยรอบนี้ ผมนึกว่าจะเจอโดมหรือด่านเรดาร์ในภาควันกาเนาะไม่เจอเลย เข้าใจเลย
Team deathmatch.
I'll cover you.
On your six.
Passing frag! In the area!
ใครไม่เอาบาสก้ายิงตัวเองตายวะ อย่าให้รู้นะ
That's bullshit.
We've secured the lead.
Target eliminated!
Lost the lead.
Hey! Approaching from behind!
That's hell.
Enemy here! Look around! Smoke grenade!
What the fuck? อ๋อ มันชอบมาทางนี้กัน โอเคเดี๋ยว
Enemies deployed a bomb drone.
Contact!
Y el punto de información se encuentran más adelante. Está prohibido comer, beber, fumar y el uso de cigarrillos electrónicos.
Quick fix.
อุ้ยสิ
Hostile mortar strike in the area.
Tossing a deep tossing frag! Oh shit!
ABMM
There's this dumb Chinese guy who kept killing himself.
Holy shit! Getting stitched up! Oh shit!
Enemy bomb drone is in the area.
Throwing a stun grenade! Enemy ammo box destroyed! We'll take effective fire!
Ticket services are located ahead.
UAV on.
Change back!
Mission compromised. We are defeated.
ดูมันทำ2 0 kill คือบอลบี้ report อ้าวไม่ทัน ไม่เป็นไร
Later.
ไม่เป็นไร ผมดู
<laughs> Yeah, boy.
report แม่งเลยจบนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป gameplay ในวันนี้นะครับ ก็ถ้าเสียงไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดี ผมก็ลองไมค์ใหม่ไมค์ใหม่มันสู้ เฮ้ยไมค์หูฟังอันใหม่มันสู้อันเก่าไม่ได้อันเก่ามันเป็นของแบบ ก็เรียกว่าของมีแบรนด์ แต่ผมใช้มานานแล้วผมก็เลย หาแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้อาจเสียงอาจจะไม่ค่อยดีแต่เอาจริงไมค์เก่าก็ใช้ได้แต่ต้องดูก่อนนะครับ เอาจริงผมอยากลองปล่อยคลิปสัก สักพักหนึ่งอ่ะหรือไม่ก็ไลฟ์สักรอบหนึ่งเพื่อผมเช็คว่า ไมค์ที่ผมใช้อันเนี้ยมันจะ work ไหมคือ work แหละคือผมยังใช้ต่อแหละแต่แบบ อยากได้ setting ที่แบบเหมาะกับมันหน่อยนะครับ อาจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับอะไรก็อะไรแล้วแต่ที่ช่วย ผมนะครับ <laughs> คือช่วงนี้ผมทำงานอดิเรกก็อาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ ปล่อยมาเรื่อยครับแต่ส่วน live stream นี่ผมอาจจะบ่อยนิดนึงแต่อาจจะไม่ทุกวันนะครับพอดีถ้าวันไหนผม ติดเกมอื่นอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับแต่เอาจริงมีเกมอื่นด้วยแหละแต่ผมก็แบบ คือแบบอย่าง Battlefield ผมอาจถ้าผมเคยบอกก็คือถ้าเคยเห็นไลฟ์ก่อนๆคือรู้ว่าเกมแม่งกินเครื่องขนาดไหนครับคอมผมมันเป็นคอมเก่า ก็ถามว่าสเปคมันก็แบบยังดีระดับกลางๆแต่ว่ามันก็เก่าไปอะนะครับก็อาจจะไม่ work เท่าไหร่ถ้าเล่นเกมใหม่ๆแต่เอาจริงเกมใหม่ๆก็เล่นได้แหละผมคิดว่าน่าจะเล่นไหว แค่อาจจะต้องปรับ low อะไรเงี้ยแต่ไอ้ Battlefield นี่คือไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเคก็ไม่แย่นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับก็ไปก่อนนะครับเอาละบ๊ายบาย <laughs>